เพชรมายาพามาชมคุกกี้คัตเตอร์ฉลามตัวจิ๋วสุดร้ายกาจที่โจมตีแม้แต่เรือดำน้ำมาแล้ว ถ้าฟังดูชื่อของมันเราอาจคิดว่ามันเป็นฉลามตัวเล็กมุงมิงน่ารักนะครับแต่ถ้าหากคุณได้เห็นวีรกรรมของมันแล้วก็คุณอาจจะขนลุกขนพองก็เป็นได้ ฉลามคุกกี้คัตเตอร์เป็นฉลามสายพันธุ์เล็กที่มีขนาดตัวเท่าแมวบ้านครับ มันมักจะโจมตีเหยื่อที่ตัวโตกว่ามันมากโดยจะกัดชิ้นส่วนเนื้อของเหยื่อให้เป็นรูปทรงกลมเหมือนกับคุกกี้แม้แต่ชิ้นส่วนที่อ่อนนุ่มของเรือดำน้ำนิวเคลียร์มันก็กัดให้เป็นรูมาแล้ว ฉลามคุกกี้คัตเตอร์ถูกค้นพบในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ครับโดยนักธรรมชาติวิทยาชาวฝรั่งเศสจนกระทั่งทศวรรษที่ เจ็ดสิบ นักวิจัยได้บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับบาดแผลลึกทรงกลมปริศนาที่อยู่บนสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลทุกประเภทตั้งแต่ปลาตัวเล็กจนไปถึงโลมาหรือแม้แต่ฉลามขาว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เอเวอเรตต์ โจนส์ได้ค้นพบชิ้นเนื้อทรงกลมเล็กๆในท้องของฉลามคุกกี้คัตเตอร์ซึ่งทำให้นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลได้ตระหนักว่าเจ้าฉลามจิ๋วเหล่านี้อันตรายมากแค่ไหนมันจู่โจมได้แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุดในมหาสมุทรอย่างไม่เคยเกรงกลัวใครถ้าหากย้อนกลับไปก่อนที่เอเวอเรตต์ โจนส์จะค้นพบเรื่องนี้นะครับผู้คนมักเชื่อกันว่าบาดแผลทรงกลมแปลกๆบนร่างกายของสัตว์ทะเลทั้งหลายเกิดจากเหาปรสิตการติดเชื้อแบคทีเรียปลาแลมเพรหรือสิ่งมีชีวิตลึกลับบางอย่างจนกระทั่งพวกเขาได้เริ่มศึกษาเกี่ยวกับปากและฟันที่เหมือนเลื่อยของฉลามคุกกี้คัตเตอร์จึงทำให้เข้าใจว่าการถูกพวกมันกัดนั้นน่าขนลุกมากแค่ไหน เวลาที่ฉลามคุกกี้คัตเตอร์กัดเหยื่อนะครับลิ้นและริมฝีปากขนาดใหญ่ของมันจะดูดติดกับพื้นผิวของเหยื่อจากนั้นฟันที่แหลมคมของมันก็จะกัดจมลงไปในเนื้อแล้วบิดเอาชิ้นเนื้อก้อนโตออกมาทิ้งบาดแผลให้เป็นหลุมเอาไว้ สำหรับพฤติกรรมของฉลามคุกกี้คัตเตอร์นะครับพวกมันจะใช้เวลากลางวันอาศัยอยู่ที่ระดับความลึกสูงสุดได้ถึง สามพันห้าร้อย เมตรและมักจะขึ้นมาบนผิวน้ำในเวลากลางคืนเนื่องจากเหยื่อไม่ค่อยเข้าไปในอาณาเขตของพวกมันนักล่าตัวจิ๋วเหล่านี้มีอวัยวะเปล่งแสงใต้ท้องมีสีเข้มรอบคอที่คล้ายกับเงาของปลาที่เคลื่อนไหวเมื่อมองจากด้านล่างในขณะที่แสงสีเขียวของพวกมันเข้ากับแสงจันทร์จะถูกใช้ล่อนักล่าตัวอื่นเข้าไปใกล้และนักล่าเหล่านี้ก็จะกลายเป็นเหยื่อแทน จริงๆแล้ววิธีการล่าเหยื่อของฉลามคุกกี้คัตเตอร์ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักนะครับสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นเป็นเพียงการคาดเดาโดยนักชีววิทยาทางทะเลเท่านั้นแต่สิ่งที่แน่นอนก็คือวีรกรรมของฉลามตัวเท่าแมวเหล่านี้เป็นเรื่องจริงเนื่องจากมีการพบบาดแผลคล้ายปล่องภูเขาไฟที่เกิดจากการกัดของฉลามคุกกี้คัตเตอร์จำนวนมากไม่ว่าจะเป็นปลาทูน่าปลากระเบนแมวน้ำปลาฉลามหลายสายพันธุ์รวมไปถึงวาฬและโลมาอย่างน้อย สี่สิบแปด สายพันธุ์หรือแม้แต่เจ้ามหาสมุทรอย่างวาฬเพชฌฆาตก็โดนมันกัดมาแล้วเพราะถึงแม้คุณจะมีร่างกายใหญ่โตมีความฉลาดและมีความแข็งแกร่งมากแค่ไหน แต่การเข้าไปอยู่ในถิ่นที่พวกมันอาศัยอยู่ก็เหมือนกับคุณก้าวขาลงไปเหยียบในลุ่มน้ำอเมซอนที่เต็มไปด้วยปลาปิรันย่าแต่ความก้าวร้าวของฉลามคุกกี้คัตเตอร์ไม่ได้จบลงแค่สิ่งมีชีวิตเท่านั้นนะครับเพราะแม้แต่เรือดำน้ำนิวเคลียร์ก็ถูกพวกมันโจมตีมาแล้ว ยกตัวอย่างเคสที่ร้ายแรงที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ ฉลามคุกกี้คัตเตอร์ได้กัดชิ้นส่วนที่อ่อนนุ่มของเรือดำน้ำเช่นสายเคเบิลโดมโซน่าที่ทำจากยางทำให้บางครั้งเรือต้องกลับไปที่ฐานเพื่อทำการซ่อมแซม หรือมีบางกรณีที่ฉลามคุกกี้คัตเตอร์ได้กัดชิ้นส่วนเรือดำน้ำอย่างรุนแรงจนทำให้น้ำมันภายในอุปกรณ์โซน่ารั่วไหลออกมาส่วนในช่วงทศวรรษที่ แปดสิบ มีบันทึกเอาไว้ว่าเรือดำน้ำของกองทัพสหรัฐประมาณ สามสิบ ลำได้รับความเสียหายจากการถูกฉลามคุกกี้คัตเตอร์กัด เมื่อฟังมาถึงตอนนี้คุณอาจจะสงสัยว่าแล้วมนุษย์เคยตกเป็นเหยื่อของปลาฉลามคุกกี้คัตเตอร์หรือเปล่า คำตอบก็คือเคยครับโดยเฉพาะคนที่ออกไปผจญภัยในทะเลตอนกลางคืน ยกตัวอย่างในปี สองพันเก้า ครับชายคนหนึ่งพยายามว่ายน้ำระยะทาง สามสิบ ไมล์ระหว่างหมู่เกาะฮาวายในตอนกลางคืนเขาถูกฉลามคุกกี้คัตเตอร์กัดที่หน้าอกจนเป็นแผลเวอะหวะ และในปี สองพันสิบเก้า นักว่ายน้ำสองคนที่เข้าร่วมการแข่งขัน Ocean Seven ก็ถูกกัดเช่นกันพวกเขามีบาดแผลขนาดใหญ่ที่ท้องขาและหัวไหล่ ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นในปี สองพันสิบเจ็ด ก็มีเด็กชายวัยเจ็ดขวบคนหนึ่งถูกกัดที่ขาในขณะเดินเล่นในน้ำในอ่าวอัลมาในรัฐควีนส์แลนด์ซึ่งการกัดทำให้เด็กชายได้รับแผลขนาดใหญ่จนเกือบถึงกระดูกเลยต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง ก็มีนักว่ายน้ำคนหนึ่งถูกกัดที่เท้าและน่องขวาบริเวณรัฐฮาวายครับ หรือแม้แต่ในเดือนมีนาคมปีนี้ครับก็มีฉลามคุกกี้คัตเตอร์สองตัวโจมตีนักว่ายน้ำในขณะที่เขากำลังว่ายน้ำผ่านช่องแคบโมโลไกแต่โชคดีที่เขาสามารถจับและขว้างฉลามทั้งสองตัวออกไปได้ก่อนที่เขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัส น่าเสียดายนะครับที่ผมไม่สามารถเอาภาพของผู้คนที่ถูกกัดจากฉลามคุกกี้คัตเตอร์มาให้ดูได้เพราะว่ามันน่าหวาดเสียวมากๆแล้วก็ช่องอาจจะปลิวได้นะครับ สุดท้ายนี้คุณอาจจะกำลังกลัวเจ้าฉลามคุกกี้คัตเตอร์และเริ่มหวั่นใจในขณะที่ก้าวขาลงไปในน้ำทะเลถึงแม้ว่ามันจะอาศัยอยู่ในแอ่งมหาสมุทรเขตร้อนและเขตอบอุ่นนะครับแต่ก็ไม่ได้มีรายงานการพบเห็นพวกมันในบริเวณอ่าวไทยหรือในเขตทะเลอันดามันก็เรียกได้ว่าสบายใจสำหรับคนไทยนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากใครที่ชื่นชอบสาระดีๆแบบนี้ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้และกดติดตามเพชรมายาเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำสาระดีๆต่อไปครับ